พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 21 ข้อที่ 5 บันทึกว่า และพวกปุโรหิตผู้เป็นบุตรหลานของเลวีจะต้องเข้ามาใกล้ เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของท่านได้ทรงเลือกพวกเขาไว้ให้ปรนนิบัติพระองค์ และให้อวยพรในพระนามของพระยาเวห์ให้การวิวาทและการทำร้ายทุกเรื่องสิ้นสุดลงด้วยคำของปุโรหิตเหล่านี้ข้อคิดจากพระวจนะ ผู้รับใช้พระเจ้า 1. เป็นผู้ถูกเลือกสรรอย่างเฉพาะเจาะจงจากพระเจ้า ส่วนใหญ่จะเรียกเป็นตระกูล เรียกเป็นครอบครัว 2. เป็นผู้ถูกเลือกสรรให้เข้าใกล้และปรนนิบัติพระองค์ 3. เป็นผู้ถูกเลือกสรรให้อวยพรและกระทำการในพระนามของพระเจ้า 4. เป็นผู้ถูกเลือกสรรให้ยุติสิ่งร้ายและนำสิ่งดีสู่ประชากรของพระองค์ผ่านพระคำของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ